เราสามารถที่จะเรียงตัวเลขนะครับ อย่างเช่นเราจะต้องการสร้าง grid line เนาะยกตัวอย่างนะครับ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกน x หรือแกน y นะครับ ได้นะครับด้วยคำสั่ง TCOUNT ครับ จากตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่างก็คืออันนี้จะเป็นที่ทำเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่เราจะเรียงนะครับ วิธีการง่ายมากๆครับ ออกคำสั่งนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ TCOUNT อ่ะตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปจากนั้นนะครับ โปรแกรมนะครับจะให้เราเลือก entity นะครับ ก็คือเลือกชิ้นงานนะครับ เลือก object ที่เราต้องการจะให้เรียงตัวเลขนะครับ อย่างเช่นผมต้องการที่จะให้เรียงนะครับจากซ้ายไปขวาก็คือแกน x นั่นเองนะครับ เราก็ทำการคลุมชิ้นงานแบบนี้นะครับ พอคลุมเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็นะครับกด space bar หรือ enter นะครับ โปรแกรมก็จะถามนะครับว่าเราจะเรียงตามนะครับแกน x หรือแกน y นะ ผมเอาแกน x ละกันนะครับ อ่า อันนี้ตัว start กับ increment นะครับ ก็เป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ space bar ไว้นะครับ อ่า อันนี้ overwrite ก็คือเขียนทับไปนะครับ overwrite เห็นไหมครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ต่อไปดู prefix กับ suffix กันบ้างนะครับ prefix ก็คือจะมีตัวหนังสืออยู่ด้านหน้านะครับ อ่ะ เช่นเอาเราดูสังเกตตัวเลขตัวเลขหนึ่งนี้ไว้ให้ดีนะครับหนึ่งจะมีทุกตัวเนาะนะครับ เอาคำสั่ง TCOUNT นะครับ enter นะครับ อ่ะเอาใหม่นะ เอาคำสั่ง TCOUNT อ่าเลือก entity ปุ๊บเคาะนะครับ ทีนี้ผมเอาแกน x เหมือนเดิมเคาะนะครับ อ่าหนึ่งคอมมาหนึ่งเคาะนะครับ ทีนี้เอา prefix ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ prefix นะครับ ตัวเลขนะครับ ที่มันสร้างมาใหม่เนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้านะครับ อ่า ต่อไป suffix ก็จะเหมือนกันนะครับ สลับกันที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ อ่าเอาคำสั่ง TCOUNT นะครับ เลือก entity นะครับ เคาะ space bar เลือกแกน x เคาะ space bar หนึ่ง หนึ่ง เคาะ space bar นะครับ กด suffix อ่าเห็นไหมครับ ก็จะสลับตำแหน่งกันแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ผมลองเปลี่ยนนะครับเป็นแกน x ดูบ้างนะครับทำได้ไหมอ่ะอ่ะแกนแกน y แกน y นะครับ ก็ออกคำสั่งTCOUNT นะครับอ่ะใหม่นะ TCOUNT อ่ะนะครับ select entity จึ๊บ เคาะ space bar เลือกแกน y นะครับ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ผมเอาเป็น overwrite อ่ะก็จะเรียงมาแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงตามแกน y ทีนี้ถ้าตัวเลขมันไม่ใช่เลขหนึ่งนำหน้าล่ะทำได้ไหมอ่ะผมจะลองนะครับทำเป็นแกน y นะครับ เริ่มจากเลขสองแล้วกันนะครับอ่ะลองดูนะครับทำอย่างไรก็ง่ายๆครับ เหมือนเดิมเอาคำสั่ง TCOUNT คลิกนะครับ เลือก entity ผมเอาตัวนี้นะสองลงมานะครับ enter แกน y enter หนึ่ง หนึ่ง enter นะครับ overwrite ก็คือเขียนทับไปเลย อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเป็นตั้งแต่เลขสองนะครับ มันก็คือจะ start เป็นเลขหนึ่งเสมอนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะเขาเป็นก็ข้อควรระวังในการใช้นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งลองนะครับ เลขสามดูบ้าง ดูซิว่าผลลัพธ์จะเหมือนกันไหมนะครับ เอาคำสั่ง TCOUNT enter นะครับ select entity นะครับ เป็นแกน y นะครับ เคาะนะครับ แกน y เคาะ overwrite อ่า ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกนตั้งหรือแกนนอนนะครับ ลองไปใช้กันดูครับกับคำสั่ง TCOUNT ครับ